สวัสดีค่ะ Forklift Startup by SALE THAILIAN วันนี้จะมาขอนำเสนอรถลากรุ่น QYD30S รถลากรุ่นนี้นะคะ จะมีรถลากเป็นรถลากขนาด 3 ตันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันออปชันเสริมของรถรุ่นนี้กันนะคะ รถรุ่นนี้มี Safety Belt สำหรับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของผู้ขับขี่ มีออปชันเสริมนะคะ ที่เป็นพัดลม ที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองไทยของเรานะคะ ระบบพวงมาลัยเป็นระบบพวงมาลัย steering ค่ะ ด้านหน้ารถนะคะ จะลงกระจกมองหน้าและใบปัดน้ำฝน พร้อมทั้งมีกระจกมองข้างที่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูสลักลากที่ด้านหลังกันนะคะ จะมีแกนโยกสลักลากขึ้นแล้วก็ลงอย่างง่ายดายนะคะ แล้วเราจะมีปุ่มเดินหน้าถอยหลังของ backward ค่ะ ซึ่ง user นะคะไม่ต้องสามารถลงจากตัวรถ และขยับปุ่มเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังของตัวรถกับ dolly ได้ที่ประมาณ 10 เซนค่ะ เดินหน้า 10 เซน ถอยหลัง 10 เซน รถลากรุ่นนี้นะคะ เป็นรถลากที่สามารถใช้ได้ทั้งด้านในและด้านนอกตัวอาคาร ด้านในตัวอาคารนะคะ จะสามารถใช้วิ่งได้กับพื้นเรียบ พื้นคอนกรีตขัดมัน พื้นอีฟ็อกซี่ ส่วนด้านนอกตัวอาคารนะคะ สามารถวิ่งได้กับพื้นคอนกรีตได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะพาไปชมการใช้งานรถรุ่นนี้ ขนาดที่ลาก dolly ขนาดไซส์เมตรคูณเมตร20จำนวน 2 dolly และช่องทางวิ่งที่ 4 เมตรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอรถลากเพียงเท่านี้ หากลูกค้ามีความสนใจในรถรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อมายังบริษัทไทยเหรียญหรือที่อยู่ที่ขึ้นโชว์ด้านจอนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ